หอม หน่อย จะได้ ไหม
วันนี้วันที่
เดี๋ยว
เอายัง
เฮ้ยทำไมไม่ชัดอ่ะ
เอากล้องอะดิลุง เอาใหม่
ถึงแล้ววัดหลวงพ่อโสธร มากินข้าวเช้า วันที่ ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกหก มาถึงสิบโมงเลย
โอ้ยมานั่งติดที่แล้วเนี่ย
ร้าน ของท่าน
วันนี้วันที่ แปด สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
จบเพลงนี้ชมการแสดงลิเกนะครับ
หกสิบ หกสิบเจ็ด
วัดดอนตาล
วัดดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ งาน เอ่อขาวดำ
แม่ลูกชิ้นแม่ลูกชิ้น
แม่ลูกชิ้น
อุตรดิตถ์
อิตาลดุษไม่มีเหรอจ๊ะพี่จ๋า
ไม่มีมีแต่อุตรดิตถ์จ้า
ถ้าร้องใหม่เดี๋ยวร้องใหม่นะ
ร้องนี่บอกไม่ไม่ถูก
งานบวช
สวัสดีสุ
อุ้มวรดล
ต้องอุตรดิตถ์ถนน
นักแสดง
พิจิตรเขามีหลักแหล่งปลาสลิดบางบอนเนี่ยราคาไม่แพงแบ่งไป
คณะอเนเทพฟาโร ที่วัดสาลีโก พรเทพดวงแก้วญี่ปุ่นทำขวัญนาค
ละแม่สักใบสองใบ ก็ตอนคุณแม่
วันที่ยี่สิบเจ็ด
แกแพ้คันคาทำอย่างไรดีนะ จะทำมาชะไหน
พฤษภาคมสองห้าหกหก
ไม่อยากมาเฟืองไม่อยากจะกินนะ มาไฟ และแม่ก็อยากกินแบง ใบ ใจใจ ต้องไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะว่าใจใจเลยอ่ะ
ดีป่ะติดแอร์ ติดแอร์ดีไหม เย็นดีป่ะ อีเปิร์ชินยัง สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ข้าวมันไก่ ประตูน้ำบางบัว